ครับพี่น้อง วันนี้จะพาแกงเปรอะหน่อไม้หน่อไม้ผมต้มไว้เป็นที่เรียบร้อยหั่นแล้วครับพี่น้อง จะมีหน่อไม้ มีเห็ดฟาง เห็ดหูหนู ใบชะอม ใบแมงลัก บวบ บวบ ส่วนเครื่องเคียงก็จะมีนี่ข้าว ข้าวแช่ข้าวแช่จะทำข้าวเบียร์ หัวหอม พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับพี่น้อง โขลกรวมกันเลยพวกนี้ เดี๋ยวจะแกงหม้อใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้องกินด้วยกันนะครับวันนี้ ตำพริกเลยครับตำข้าวก่อนตำตะไคร้กับข่าก่อนนะพี่น้อง หอมนี่ค่อยตำทีหลังเพราะถ้าตำหอมมันมีน้ำเดี๋ยวมันกระเด็นพี่น้องเสร็จตักเตรียมไว้พี่น้อง เนี่ยมันจะไม่แหลกมากเท่าไหร่หรอกครับพี่น้อง มาเลยพี่น้องมาดูการแกงทีนี้นี่น้ำยานางพี่น้องใส่ไปเลย พอ ตั้งน้ำยานางเสร็จเราจะใส่พริกที่เราโขลกไว้เลยพี่น้อง นี่น้ำเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้หน่อไม้นี่ต้มมาแล้วนะพี่น้องนี่ตามด้วยเห็ดกับบวบพี่น้อง เห็ดหูหนูด้วยพี่น้อง ปิดฝาไว้หน่อยนะพี่น้องให้มันเดือด นะพี่น้องเดือดแล้วทีนี้มาดู โอ้ย เดือดแล้วพี่น้องเดือดบุกบุกบุกได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ข้าวเบียร์เลยนะพี่น้อง คนรีบคนเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นก้อนครับ เดี๋ยวจะปรุงรสเลยนะครับพี่น้อง ปรุงรสเลยใส่น้ำปลาร้า ชูรส ใส่ตามใจชอบเลยพี่น้อง ขอยัดชิมน้ำก่อน ใส่น้ำปลาได้พี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าอีกสัก ทัพพีหนึ่ง นี่ ชิมเพื่อความมั่นใจอีกรอบ โอเคพี่น้อง แซ่บแซ่บนัวแล้วขั้นสุดท้าย ใส่ พี่น้องชะอม หอมพี่น้องหอมเข้าไปในกล้องไหม หอมชะอมบางคนก็บอกเหม็นนะแต่ผมพอใส่แกงแล้วหอมครับ เสร็จขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆเลยครับ อืม มันอายหม้อมันไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปจัดขึ้นโต๊ะทานด้วยกันเลยครับพี่น้องไปกันเลย ตักเลยพี่น้องตักเลย นี่ อืม เข้มข้นมากพี่น้องดู น่ารับประทานมาก เดี๋ยวไปทานด้วยกันนะครับพี่น้องไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมนะพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแกงเปรอะหน่อไม้ หรือแกงแกงอีสานนะพี่น้อง เนี่ย เป็นแต่แซ่บวะครับ ผักก็มี ใบมะขวิด มีถั่ว แล้วก็มีผักชีลาวพี่น้อง วันนี้ได้นี่มาด้วย มาคอยกินแก้เผ็ดพี่น้อง ลูกตาลลอยแก้ว ไม่ได้โฆษณานะพี่น้อง ซื้อเข้ามาเหมือนกัน มาไว้ แก้เผ็ด เอา สำบายดีเด้อพี่น้องทั้งสปป.ลาว และทางยุโรปทางเวียดนามและอีกหลายๆประเทศพี่น้องที่รับชมทางช่องผมอยู่ ทั้งนอกประเทศและในประเทศนะครับพี่น้อง นี่ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้อง รับชมเป็นกำลังแรงใจให้ผมเนี่ยวันนี้ทำให้ดู แบบย่อๆฉบับไม่เต็มเท่าไหร่พี่น้องวิธีแกงเปรอะหน่อไม้ หรือแกงปลา ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ใครจะดัดแปลงหรือ รสชาติตามชอบเลยพี่น้องใส่ได้ผักเผือกอะไรใส่ได้หมดแล้วพี่น้องใส่เข้าไปแต่ผมใส่ประมาณนี้พี่น้องเอา ข้าวเหนียวเหมือนเดิมพี่น้อง ข้าวเหนียวมามามา อากาศร้อนๆต้องน้ำเย็นๆก่อนพี่น้อง ไปแกงทีทั้งร้อนทั้งไฟ เลย จะมีเหงื่อเลยนะพี่น้องวันนี้ อ๋อ น้ำก็เย็นพี่น้องชื่นใจชื่นใจ มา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 พี่น้อง น้ำข้นๆเลยนะน้ำไม่เยอะ ข้นๆอะไรก็เรียกอุจุแข็งๆไงน้อง ข้นๆ แซ่บ หอมใบชะอม อืม ร้อนๆอยู่ข้าง ใบเนี้ย กินกับแกงหน่อไม้เข้ากันดีพี่น้องหอม หกหกน้องเหียปากเลย เอฟ ซี อยู่ตามนี้จะแวะมากินก็มาเด้อครับ เต็มหม้อเลยแกงหน่อไม้ไหม แวะมากินมากินมาคุยกันได้พี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไม่ เอฟ ซี ก็ต้อนรับครับพี่น้อง มาเลย จากทางไกลทางไกลมาแวะได้ครับพี่น้อง หัวหินมาเที่ยวทะเล เห็ดหูหนูพี่น้อง เคี้ยวกุดกุดกุด ร้อน ยิ่งเห็ดนี่พี่น้องเอ้ยอมความร้อนไว้ดีมากเลย กินจะหมดเยอะยังร้อนอยู่เลย ร้อนพี่น้อง เดี๋ยวกินนี่แก้เผ็ดก่อนน้อง ตาลลอยแก้ว นี่พี่น้อง ตาเนื้อเลย ตามเนื้อเลยพี่น้อง หวานชื่นใจเนาะเย็นๆแช่ตู้เย็นไว้ ชื่นใจ อ่ะ พี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง แกงเปรอะหน่อไม้ หรือแกงอีสานนะพี่น้อง แซ่บๆก็เป็นสูตรย่อๆนะพี่น้องที่ทำให้ดูอาจจะไม่เต็มแบบ เรื่องรสชาติดัดแปลงใส่ผักใส่แล้วก็ เปลี่ยนแปลงได้พี่น้องอันนี้เป็นสูตรของผมเองทำแบบนี้ผมชอบแบบนี้ผมก็ทานแบบนี้พี่น้องชอบแบบนั้นก็ทำแบบนั้นนะพี่น้อง เอาสำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ